ถักโซ่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โซ่ค่ะ โซ่แรกที่เราถักเราจะไม่ได้นับรวมนะคะ เราจะถักเหลือไว้เพื่อกันหลุดเนาะ เราจะนับโซ่ที่สองเป็นโซ่หนึ่งนะคะ แต่ก็จะทำเครื่องหมายลงไปตรงนี้นะคะ หรือจะไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากที่เราถักโซ่ครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด โซ่แล้วนะคะ ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ เว้นสี่โซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ ปกติเราจะจิ้มแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ต่ายจะพลิกมาด้านหลังของโซ่แบบนี้ค่ะ เขาจะมีที่ให้จิ้มอยู่นะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นโซ่ที่ห้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่ข้างหลังเนาะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F นะคะ ก็คือดึงครั้งที่หนึ่งปลดสอง เหลือสอง ดึงครั้งที่สอง ปลดสอง เหลือหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ถนัดที่จะจิ้มจากด้านหลังของโซ่แบบนี้นะคะ ก็สามารถจิ้มแบบปกติแบบนี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม เว้นหนึ่งโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สอง หนึ่ง สอง แต่ก็จะจิ้มจากด้านหลังของโซ่เหมือนเดิมนะคะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ พันหัวเข็ม เว้นหนึ่งโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สอง หนึ่ง สอง ควักไหม ถัก F เหมือนเดิม หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เว้นหนึ่งโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สอง หนึ่ง สอง ก็จะเป็นโซ่สุดท้ายพอดีนะคะ ของแถวนี้เนาะ ควักไหม พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นช่องสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ ถัก F เหมือนเดิมเนาะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมด เก้า หลักนะคะ พอมารวมกันกับโซ่ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สิบ หลักพอดีนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็ให้เราถักโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักที่สองนะคะ ข้างบนของ F หลักที่สองจะมีช่องอยู่นะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไป ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F ค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงช่องของ F หลักที่หนึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปจิ้มเนาะ เพราะว่าเรามีโซ่ตรงนี้อยู่นะคะ เขาก็จะเป็นหนึ่งหลักพอดีเนาะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ แล้วก็ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปได้เลยค่ะ เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้พันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปค่ะ ให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะสำหรับแถวนี้เนาะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมดแปดหลักนะคะตอนนี้ หลังจากนั้น F หลักที่เก้าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะตรงนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ตรงนี้จะเป็นตรงโซ่สี่นะคะ ตรงนี้เนาะ ให้เราเว้นหนึ่งโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สองค่ะ หนึ่ง สอง ใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ พอมารวมกันกับโซ่สี่ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสิบหลักพอดีนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ เราก็จะถักขึ้นแถวที่สามนะคะ ให้เราถักโซ่สี่ค่ะตรงนี้ หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไป บนช่องของ F หลักสุดท้ายที่เราเพิ่งถักเสร็จเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เลยเนาะ เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ถักเป็นลาย F เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะตรงนี้ หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ถักเป็นลาย F ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สอง เว้นหนึ่งโซ่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงโซ่นะคะ หนึ่ง สอง ใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นนะคะตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของหลัก F ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีช่องอยู่นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไป บนช่องของ F หลักถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่ง ให้เราถัก F หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่อง แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งจนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงมุมเนาะ ให้เราพันหัวเข็มใช้เข็มจิ้มลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F อีกครั้งหนึ่งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F อีกครั้งหนึ่งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เว้นสองโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช้เข็มจิ้มลงไป เหลือไหมทั้งหมดสามเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F อีกครั้งหนึ่งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ สำหรับตรงมุมตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของหลัก F หลักถัดไปค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก F ลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปได้เลยค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก F หนึ่งครั้งลงไปบนช่องของ F หลักถัดไป เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลักนะคะ พอมารวมกันกับโซ่ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบแปด หลักพอดีเนาะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการปิดแถวลงไปบนช่องของโซ่ที่สามค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ เว้นสองโซ่เนาะ หนึ่ง สอง สาม ใช้เข็มจิ้มลงไปได้เลยค่ะ เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นนะคะ ตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สี่ครั้งค่ะ เพื่อขึ้นแถวที่สี่นะคะ หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปค่ะ ให้เราถัก F หนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ถัก F หนึ่งครั้งลงไป บนช่องของ F หลักถัดไปค่ะ สำหรับแถวที่สี่เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยเนาะ เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลักนะคะ จะไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มเนาะ พอมารวมกันกับโซ่ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบแปด หลักพอดีนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เราทำการปิดแถวค่ะ อย่าลืมถักโซ่หนึ่งด้วยนะคะ ก่อนจะปิดแถวเนาะ ให้เราปิดแถวลงไปบนช่องของโซ่ที่สามค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ที่เป็นลาย F ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลักนะคะ สำหรับแถวที่สี่เนาะ จะเท่ากันกับแถวที่สามเลยนะคะ พอมารวมกันกับโซ่ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบแปด หลักเนาะ หลังจากนั้นแถวต่อๆไปให้เราถักเหมือนเดิมกับแถวที่สี่เลยนะคะ หลังจากนั้นแถวที่สิบสองนะคะ ให้เราขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของ F หลักถัดไปค่ะ ให้เราใช้วิธีการถักเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะถักทั้งหมดหกหลักค่ะ อันนี้ F หลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ให้เราถักทั้งหมดหกหลักนะคะสำหรับลาย F เนาะ เราก็จะถักตรงนี้ทั้งหมดหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอมารวมกันกับโซ่ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเจ็ดหลักพอดีนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ยี่สิบโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง หลังจากที่เราถักโซ่ครบทั้งยี่สิบโซ่แล้วนะคะ ให้เราพันหัวเข็มก่อนหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราเว้นหกหลักใช้เข็มจิ้มลงไปตรงหลักที่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่ง ให้เราใช้วิธีการถักเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าเราจะถักที่เป็นลาย F ทั้งหมดแปดหลักนะคะ พันหัวเข็มช่องถัดไป F หลักที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม F หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ยี่สิบค่ะ หนึ่ง สอง เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นหกหลักนะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องของ F หลักที่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ F หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องของโซ่ที่สามค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ ให้เราเว้นสองโซ่เนาะ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ควักไหม เป็นช่องที่อยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย X ค่ะ ก็คือให้เราดึงรวบแบบนี้เนาะ ควักไหม ดึงรวบถักเป็นลาย X เหมือนเดิมนะคะ สำหรับแถวนี้เราก็จะถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นโซ่ยี่สิบครั้งที่เราถักนะคะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ ควักไหม ถักลาย X เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม ควักไหม ดึงรวบแบบนี้ค่ะ เราจะถัก X ลงไปตรงนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ สาม แล้วก็ให้เราดึงแบบนี้ด้วยนะคะ จัดเพื่อให้เขาเป็นทรงสวยเนาะ หลังจากที่เราถัก X ครบทั้ง ยี่สิบ หลักแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยเนาะ ให้เราจัดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรงสวยเนาะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงนี้เลยค่ะ บนช่องของหลัก F นะคะ ดึงรวบค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้เลยค่ะ จะอยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นช่องบนหลัก F ควักไหม ดึงรวบแบบนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงตรงนี้นะคะ โซ่ยี่สิบเนาะ ให้เราใช้วิธีการถักเหมือนเดิมกับตรงนี้เลยนะคะ ก็คือถัก X ยี่สิบ ครั้งเนาะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้นะคะจะเป็นโซ่หนึ่งเนาะที่เราถักไว้ตอนแรกนะคะ ให้เราใช้เป็นเข็มเก็บงานค่ะ